สวัสดีครับทุกคน วันนี้เป็นวัน day off ของบ้าน PINKPAW นะครับ วันนี้เราไม่มีซ้อม ตอนแรกผมจะไปออกกำลังกาย แต่ว่า พายุถล่มหนักนะครับ ผมก็เลยคิดอยู่ว่าเดี๋ยวผมจะฝ่าฝนออกไปดีไหม อุปสรรคที่สองนะครับ ผมหาร่มไม่เจอ แต่คือแบบมูดมันมาแล้วไง อยากออกกำลังกายตอนเนี้ย ผมหาร่มเจอแล้วครับ แล้วก็กำลังออกไป ออกกำลังกายนะครับ เดินทางมาถึงแล้วครับผมฟิตเนสของเรา แต่ตอนนี้ผมเดินทางมาถึงพายุก็โหมกระหน่ำหนักกว่าเดิมครับ วันนี้เรามีเพื่อนร่วมออกกำลังกายด้วยคนนะครับ
ผมก็มาตอนนี้ 4:30นะครับ ก็จะออกกันยาวๆนะวันนี้ วันนี้เนี่ยผมจะร้องไปด้วย เพราะว่ามันจะได้ทำให้เสียงผมนิ่งขึ้นนะครับ ที่ไม่พูดไม่ได้แปลว่าไม่รัก ที่แอบรักไม่ได้แปลว่าไม่รู้สึกอะไร รักเธอหมดหัวใจ ถ้าเขาไม่ใช่คนที่เธอเคยฝันไว้ ว่ารักเธอครบแล้วทุกคน
โอ้อันนี้อะไรอ่ะ โอ้มันข้างๆโอ้มันข้างๆจัดเลย
โอ้ โอ้หัวกระแทก
Go ahead, get to a push-up position. The next exercise you're going to be going for is going to be switch mountain climbers.
โอ้ โอ้ ไอ้ท่านี้
Your knee to the opposing elbow.
ท่านี้
จบกันไปแล้วนะครับ <coughs> กับการออกกำลังกายวันนี้ มา1กับ2ครับผม ไว้เจอกันใหม่ครับรอบหน้า
Let's go เจอกันใหม่รอบหน้าครับทุกคน
เจอกันครับ